สวัสดีครับพบกับผมช่อง KBR Racing นะครับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตนะฮะทำคลิปสั้นๆเล็กหน่อยแล้วกันนะฮะพอดีลูกค้าถามว่าถึงไหนแล้วก็เดี๋ยวจะให้หลายๆท่านได้ดูเลยนะฮะก็โอเคนะครับผมรถที่กำลังเข้ามาตอนนี้ผมเอาออกจากหลังบ้านมานี่คือคิวนะครับแล้วก็คิวต่อไปก็อยู่หลังบ้านนะครับก็เข้าคิวมาเรื่อยๆนะฮะตัวนี้นะฮะต่อไปจะเป็นคิวของคันนี้นะฮะเป็น Toyota Tiger นะครับ D4D นะฮะคันนี้ต่อดัมดามคัสซีเสริมแหนบแล้ว แล้วก็รอเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนกระทะทำสีติดตั้งดัม แล้วก็ลงเล่มเอกสารอะไรจัดการให้ทั้งหมดเรียบร้อยเลยนะครับผมก็จะเป็นคิวคันนี้นะฮะต่อไปคันนี้ก็อันนี้ของผมเองไม่รีบนะครับก็จะเป็นดามคัสซีเหมือนกันเราให้ดูดามคัสซีนะฮะนี่ฮะ งานดามคัสซีนะครับ ดามเต็มเส้นนะครับไม่มีหลบนะครับดามเต็มเส้นยาวตลอดเลยนะฮะ นะครับยาวตลอดนะครับจนถึงด้านหน้าเลยนะครับนะดูงานดิบก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ของผมเองนะฮะยังไม่ทำสีนะฮะ เชื่อมนะครับ ดามตลอดเส้นเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโฟวินนะฮะรถโฟวินตัวนี้ก็จะเข้ามาแล้วกำลังจะเดี๋ยวถอดกระบะแล้วก็ตัดแคปนะครับทำเป็นโฟวินเหมือนกันนะครับก็ต่อดับเหมือนกันนะฮะคันนี้นะครับก็อัปเดตแล้วกัน ทำคลิปสั้นๆนะฮะบางที ลูกค้าถามไม่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปเหรออะไรเงี้ยพอดีมันงานมันวุ่นจริงๆฮะก็เลยโอเคนะครับคันนี้ก็เป็นโฟวินนะฮะ คันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับสวยนะครับ ก็ ต่อคิวกันเข้ามานะครับผม นะเดี๋ยวให้ดูฮะ ตัวนี้ก็เป็นกระบะนะครับรอใส่นะครับตัวนี้ก็เพิ่งขึ้นวันนี้วันที่3นะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วแหละนะครับทำเร็วนะครับ สวยไหมครับลูกค้าเห็นก็ดูเลยนะฮะอันนี้ของกระบะของไทเกอร์นะครับคนที่2ชั้นนะครับบุรีรัมย์นะครับ นะ ดูช่างเชื่อมนะฮะ ก็คันนี้เป็นไทเกอร์นะครับผมก็เดี๋ยวรอ ไล่เชื่อมเก็บให้เต็มนะครับแล้วก็เตรียมติดตั้งนะครับ สวยทุกแผลนะครับมุมนอกมุมในตรงไหนดูได้หมดนะครับ งานจากทางเรานะครับบากแน่นประกอบนะฮะ ดูได้หมดนะครับ อันนี้ก็รอเชื่อมนะครับ นะ นะครับ ช่างเขียวว่าไงครับ
แจ่มเลยพี่
อันนี้รอทำอะไรครับ
เจียพวกเก็บพวกนี้ครับ
อ๋อเจียเก็บแล้วก็ เชื่อมใช่ไหมเชื่อมให้เต็มเนาะไล่เชื่อมไล่เจียเนาะ
ครับไล่เต็มครับ
เชื่อมหมดไหมเนี่ยช่วยกันดูด้วยนะ
ครับ
ดูนะฮะ เป็นเม็ดนะครับ อันนี้ร้อนๆเลยนะฮะ ก็อัปเดตให้ลูกค้าดูนะครับผมว่างานถึงไหนแล้วนะครับ ทำเร็วนะครับ แต่ว่าออเดอร์เยอะนะครับ ใครจะทำก็รีบทำนะครับงานแบบนี้นะฮะ โอเค
ลมเลย
โอเค เดี๋ยวให้ช่างทำงานไปนะฮะ นะครับ โอเคคลิปสั้นๆแล้วกันครับ
อันนี้อยู่ใจเนี่ย
ลูกนี้ก็จะเป็นลูกที่เสร็จแล้วนะฮะรอทำสีนะครับผม อันนี้ก็
อีกทีนี้ก็ไม่กันใจ
ครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเชื่อมเต็มแล้วก็เปิดได้นะครับ นะครับ สวยทุกจุดนะครับ เหมือนกันนะครับ สวยทุกคันนะครับ ปานี่ทุกคันนะครับ โอเคนะครับผม